ฝ่ายค้านเวเนซุเอลาอ้างอิงแหล่งข่าวระดับสูงของสหรัฐระบุว่าแผนการปลดมาดูโรอาจเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ พวกเขาอ้างว่าการเตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันการดำเนินการอย่างเป็นทางการ ขณะที่สหรัฐยังคงส่งอาวุธให้ไต้หวันจนถึงขีดสุดเพื่อเตรียมทำสงครามกับจีน จีนเองก็กำลังส่งอาวุธให้เวเนซุเอลาเพื่อเตรียมทำสงครามกับสหรัฐเช่นกัน ทรัมป์ปฏิวัติอเมริกาขนกองทัพบุกยึดเวเนซุเอลาสนามสงครามตัวแทนแห่งใหม่จีนสหรัฐ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ใน อเมริกาใต้ลาตินอเมริกากันดูอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ลาตินอเมริกาอเมริกาใต้นี่แหละครับที่ตอนนี้ดูเหมือนมีความครุกรุ่นมันกลับกลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยแหละครับยกทัพใหญ่มาหวังที่จะปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งยาเสพติดซึ่งอเมริกานี่แหละครับโดยทรัมป์นี่แหละครับดูเหมือนเพ่งเล็งไปที่ตัวประธานาธิบดีมาดูโรเลยเลยครับซึ่งดูเหมือนว่าประธานาธิบดีเน้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแก๊งอาชญากรรมที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวอเมริกันตามหัวเมืองใหญ่ๆตอนนี้ทรัมป์ก็เลยต้องส่งทหารนี่แหละครับเข้ามาควบคุมพื้นที่ตามหัวเมืองหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นนครลอสแองเจลิสเนี่ยแหละครับคล้ายๆกับว่าทรัมป์กำลังปฏิวัติอเมริกาผ่าน เรื่องของการที่จะปราบปรามแก๊งอาชญากรรมสถานการณ์ที่มันเริ่มรุกรามบานปลายคุกรุ่นขึ้นมาเนี่ยแหละครับอเมริกาขนทั้งเรือรบนะครับเรือดำน้ำนะครับนาวิกโยธินกว่า สี่พันห้าร้อย นายล้อมล้อมล้อมรอบประเทศเวเนซุเอลาเหมือนที่จะเผด็จศึกในไม่กี่วันที่จะถึงนี้ขณะเดียวกันพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งตะวันออกกลางนะครับอิหร่านอิสราเอลก็กลายเป็นจุดปะทะที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันนะครับว่าอิสราเอลอิหร่านอาจจะปะทะกันในช่วงก่อนสิ้นเดือนแต่วันนี้นะครับเลื่อนผ่านวันใหม่ยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะซึ่งหลายฝ่ายก็หวั่นๆกันนะครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตอนนี้ก็ต้องมาลองดูกันครับวัดกันแล้วแหละครับว่าระหว่างอเมริกาใต้กับตะวันออกกลางที่ไหนมันจะปะทุกันมากกว่าดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับอาจจะใช้อเมริกาใต้เป็นแผนหลอกนะครับช่วยในเรื่องของการสนับสนุนอิสราเอลซึ่งอาจอิสราเอลนั้นอาจจะโจมตีก่อนนะครับโดยมีอเมริกานี่แหละครับหันเหความสนใจมาที่อเมริกาอเมริกาใต้อย่าลืมนะครับว่าอเมริกานั้นมีกองเรือเจ็ดภูมิภาคอยู่ทั่วโลกเพราะนั้นสามารถแบ่งกำลังไปพื้นที่ต่างๆได้เพราะนั้นสถานการณ์ที่เวเนซุเอลาอาจจะเป็นสถานการณ์หลอกก็เป็นไปได้ให้อิสราเอลโจมตีอิหร่าน ท่านผู้ฟังครับสหรัฐอเมริกายกระดับเสริมกำลังทหารในพื้นที่แถบทะเลแคริบเบียนอย่างมากเป็นประวัติการเพื่อปราบปรามแก๊งอาชญากรรมที่กำลังฝังรากลึกในอเมริการวมถึงการใช้กำลังทหารควบคุมตามหัวเมืองใหญ่ๆของอเมริกาสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับสำรายงานนะครับว่าอเมริกาสั่งการเคลื่อนกำลังพลเรือ ยู เอส เอส Lake Erie เนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถีและก็เรือดำน้ำโจมตีนิวเคลียร์ ยู เอส เอส Newport News นะครับซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำโจมตีนิวเคลียร์ไปยังทะเลแคริบเบียนตอนใต้ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์นี่แหละครับมีการเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากทั้งเรือสะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งเรือรวมถึงเรือ ยู เอส เอส San Antonio เรือ ยู เอส เอส Iwo Jima นะครับและก็เรือ ยู เอส เอส Fort Lauderdale เนี่ยครับกำลังพลทหาร สี่พันห้าร้อย นายรวมถึงนาวิกโยธิน สองพันสองร้อย นายเนี่ยครับกำลังอยู่รายล้อมประจำการทั่วชายฝั่งของเวเนซุเอลาเรียกได้ว่าพร้อมที่จะยกพลขึ้นบกได้ตลอดเวลาข้ออ้างอย่างเป็นทางการของการมากำลังในครั้งนี้ก็คือการต่อสู้กับองค์กรก่อการร้ายยาเสพติดที่ทรัมป์นะครับบอกว่าเป็นภัยร้ายแรงต่ออเมริกาประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรเนี่ยนะครับได้ตอบโต้ด้วยการระดมทหารบ้านทหารอาสาสมัครกว่า สี่ล้านห้าแสนนายทั่วประเทศและได้ประกาศการฝึกซ้อมยกระดับนานาชาติถึงสองครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีการระดมเรือเร็วเรือประมงพื้นบ้านนี่แหละครับร่วมซ้อมรบเพื่อหวังปะทะกับกองเรือขนาดใหญ่ของอเมริกาขณะที่กองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังออกฐานทัพเรือนอร์ฟอล์กนะครับภาพใหม่ยืนยันนะครับว่าเรือ ยู เอส เอส อิวิจิมาเนี่ยนะครับ แอล เอช ดี เจ็ด ซึ่งเป็นเรือธงของกองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกอิโวจิมาเนี่ยครับออกเดินทางจากฐานทัพนอร์ฟอร์ดแล้วโดยมีรายงานนะครับว่ามุ่งหน้าไปน่านน้ำเวเนซุเอลาเรือรบลำนี้ทำหน้าที่แพลตฟอร์มโจมตีเคลื่อนที่ที่สามารถปล่อยได้ทั้งเฮลิคอปเตอร์เรือยกพลขึ้นบกและนำนาวิกโยธินของอเมริกาเนี่ยนะครับพร้อมยุทโธปกรณ์หลายร้อยนายลงจอดได้ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นในแคริบเบียนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอเมริกาส่งทั้งเรือพิฆาตสามลำเรือดำน้ำทหารนะครับโดยอ้างว่าเพื่อปราบปรามแก๊งยาเสพติดขณะที่เวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็ตอบโต้อย่างหนักเหมือนกันส่งทหารกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายไปยังชายแดนโคลัมเบียส่งโดรนและก็เครื่องบินออกไประดมกำลังทหารเรือรบรายรอบน่านน้ำของประเทศตัวเองท่านผู้ฟังครับมาดูโรยังเตือนถึงความร่วมมือการฝึกขีปนาวุธต่อต้านเรือของอิหร่านและขณะที่สหรัฐเนี่ยนะครับเพิ่มรางวัลนำจับของเขานั้นเป็นสองเท่าตอนนี้ตัวเลขมันพุ่งสูง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแคริบเบียนตอนนี้กำลังถูกเฝ้าระวังอย่างหนักนะครับวันเหตุปะทะนี่แหละครับที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ขณะที่ฝ่ายค้านของเวเนซุเอลาเองนะครับก็อ้างอิงแหล่งข่าวระดับสูงของอเมริการะบุนะครับว่าแผนการปลดมาดูโรเนี่ยนะครับอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้แผนการปฏิวัติปลดอำนาจของประธานาธิบดีคนปัจจุบันนั้นมันกำลังจะเริ่มขึ้นพวกเขาอ้างว่าการเตรียมการตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันการดำเนินการใดๆอย่างเป็นทางการขณะที่สหรัฐยังคงส่งอาวุธให้ไต้หวันจนถึงขีดสุดเพื่อเตรียมทำสงครามกับจีนจีนเองก็ส่งกำลังบำรุงส่งอาวุธให้กับเวเนซุเอลาเนี่ยเลยครับเพื่อเตรียมทำสงครามกับอเมริกาเช่นกันกลายเป็นการเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่จีนกับอเมริกานี่เลยครับจะมีการปะทะกันผ่านสงครามตัวแทนอีกพื้นที่บริเวณหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับรัฐบาลของทรัมป์กล่าวหาประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าโคเคนและทำงานร่วมกับคาสเทลเดลลอสโซเลสนะครับซึ่งวอชิงตันกำหนดให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายและมันเป็นกลายกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้ออ้างที่ทรัมป์เนี่ยครับใช้ในการเคลื่อนกำลังทหารยึดหัวเมืองใหญ่ๆเพื่อปราบแก๊งอาชญากรรมต่างๆเหล่านี้กลายเป็นว่าเมืองใหญ่เหล่านี้ถูกทรัมป์ปฏิวัติเรียบร้อยแล้วและอาจยาวนานถึงการเลือกตั้งกลางเทอมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของอเมริกาขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธนำวิถี ยู เอส เอส เล็กอีลี่เนี่ยเลยครับได้แล่นผ่านคลองปานามาไปทางเหนือและเข้าสู่ทะเลแคริบเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากแล่นผ่านทะเลสาบอีลี่แล้วก็หยุดส่งสัญญาณบอกตำแหน่งด้วยความเร็ว สิบเจ็ด นอตในทิศทาง สามสิบหก องศามุ่งหน้าไปยังเวเนซุเอลาและจะไปเสริมกับกองกำลังทางเรือของสหรัฐที่อยู่ใกล้ๆกับเวเนซุเอลาและขณะนี้เนี่ยนะครับมีกำลังพลเรือรบเรือดำน้ำและเครื่องบินตรวจการของอเมริการวมถึงกำลังพลกว่า สี่พันห้าร้อย นายประจำการอยู่รอบๆเวเนซุเอลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ฟังครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาชื่อของนิโคลัสมาดูโรนั้นประธานาธิบดีเวเนซุเอลาถูกอเมริกาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยุคของทรัมป์นี่แหละครับกดดันอย่างหนักตั้งคำถามกล่าวหาว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดไปจนถึงการตั้งค่าหัวมหาศาล แต่เบื้องหลังทั้งหมดนี้เนี่ยครับมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเดียวรัฐบาลทรัมป์ตั้งค่าหัวนำจับมาดูโรสูงถึงห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐกล่าวหาว่าเขาเกี่ยวข้องกับการค้าโคเคนระดับนานาชาติพร้อมใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเล่นงานเวเนซุเอลาอย่างหนักขณะที่เวเนซุเอลาเนี่ยนะครับไม่ใช่ประเทศเล็กๆที่จะยึดครองได้ง่ายๆและเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกมากกว่าซาอุดิอาระเบียหรือแม้กระทั่งรัสเซียแม้ว่าเศรษฐกิจจะล่มสลายจากการบริหารและการคว่ำบาตรแต่ทรัพยากรน้ำมันนี่แหละครับก็ยังเป็นขุมพลังที่ดึงดูดสายตาจากมหาอำนาจนี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายตั้งคำถามนะครับว่าเป้าหมายจริงๆของอเมริกานั้นอาจเป็นน้ำมันไม่ใช่ประธานาธิบดีมาดูโร เวเนซุเอลาอยู่ในวงถ้าเผื่อเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับอยู่ในวงอิทธิพลของอเมริกาได้จริงจะทำให้วอชิงตันเนี่ยเลยครับสามารถควบคุมเส้นเลือดพลังงานสำคัญของโลกได้ลดอำนาจการต่อรองของรัสเซียจีนที่ต่างมีสัมพันธ์อันแนบแน่นกับเวเนซุเอลาและทำให้ละตินอเมริกาเนี่ยเลยครับกลับมาอยู่ในอ้อมอกอยู่ในกำมือของอเมริกาอีกครั้งการเมืองโลกไม่ได้หยุดแค่การโค่นผู้นำที่ถูกใจแต่ลึกกว่านั้นก็คือการแย่งชิงทรัพยากรที่มีค่าอย่างน้ำมันรวมถึงแร่หายากนี่แหละครับที่กำลังเป็นต้นตอของวิกฤตที่กำลังทะเลาะกันอยู่ทั่วโลก สถานการณ์การยึดครองการโค่นล้มอำนาจของประธานาธิบดีโมโลมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยนะครับเพราะว่าอเมริกาดูเหมือนว่าอยากมีความต้องการที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองของเวเนซุเอลารวมถึงการมีรัฐบาลจากฝ่ายค้านนี่แหละครับซึ่งอาจจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นการที่เวเนซุเอลาเป็นแหล่งเพาะอาชญากรรมและมันกลายเป็นภัยคุกคามต่อประชาชนชาวอเมริกานี่แหละครับอาจกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญในการที่จะจัดการโค่นล้มเวเนซุเอลาแต่อย่าลืมนะครับว่าเวเนซุเอลานั้นก็มีพี่ใหญ่อย่างจีนที่พร้อมจะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์และตัวนี้และตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งจีนและปูตินตอนนี้ทั้งจีนและรัสเซียกำลังมีการสถาปนาความสัมพันธ์กันนะครับกำลังสถาปนาความแข็งแกร่งของจักรวรรดิสองมหาอำนาจอย่างยิ่งใหญ่ แต่และรวมถึงมีอินเดียนี่แหละครับเป็นผู้มีเข้าร่วมล่าสุดกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแหละครับอเมริกาจะทำอะไรมันก็ไม่ง่ายเหมือนที่คิดนั่นแหละครับเพราะว่าตอนนี้จีนส่งสัญญาณชัดเจนแล้วแหละครับว่าพร้อมหนุนเวเนซุเอลาสถานการณ์ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเวเนซุเอลาอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดเป็นพื้นที่สงครามตัวแทนโดยมีฝ่ายค้านของเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับได้รับแรงหนุนจากอเมริกาขณะที่รัฐบาลมาดูโรเนี่ยแหละครับอาจได้รับแรงหนุนจากจีนกลายเป็นพื้นที่การปะทะใหม่สงครามตัวแทนอาจเกิดขึ้นที่อเมริกาใต้ด้วยนะครับโดยมีเวเนซุเอลาเป็นสถานที่ประลองกำลังของทั้งจีนและอเมริกาล่าสุด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ